ไม้ท่านลองท่านลองเผาเกลือท่านลองหม้อหน่อยเอาเผาเกลือท่านลองหม้อหน่อย
สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานเสี่ยหม้อดินด่วนครับเสี่ยหม้อดินด่วนโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับกำลัง
ปิดนมเนี่ยปิดนมเนี่ยเดี๋ยวมันเขานั่นโอ้ตายตายตายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับ อากันบริเวียกหลายงานพันเขียวสันงานพันเขียวเสี่ยหม้อว่า เอารถมาลงตมงานพันเขียวจังอยู่ไสยังไม่ได้ยักเขียวเลยมื้อนี้ โอ้ยตายตายตายพี่น้องเบิ่งรถ เบิ่งสภาพบ่ นี่นะครับ ฝากถึงนะ ผู้ใดซื้อดินแล้วก็ต่อราคาหลายๆนะครับนี่ครับเบิ่งทีมงานครับนี่ท่านร้องป้อมครับนี่เบิ่งแนวอันผู้ใดต่อหลายๆว่าดินแพงดินนั่นเบิ่งนะครับนี่กว่าจะได้ดินออกไปแต่ละรถเลยครับนี่ หลังคนว่าโอ้ซื้อดินรถละสามร้อยแพงสามร้อยห้าสิบแพงเบิ่งก่อนครับนี่กว่าจะได้ดินแต่ละรถนี่ครับนี่ เขาต้องเฮ็ดขนาดนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี เบิ่งครับเบิ่งครับเห็นแล้วก็อีตัวนั้น คนขับรถดำกับ ไอ้เจ้าของไมคโครครับนี่ โอ้ย กว่าจะได้ดินบนแต่ละรถครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งสภาพ
ที่สามร้อยได้บ่
โอ้ยต่อสันสามร้อยสี่ร้อยได้บ่ กว่าจะได้แต่ละรถ บ่แม่นมันมีปลาซิวอ้าวอยู่มันยังบ่ถึงหม่องมันมันอยู่หุ่น เดี๋ยวก็มี